คุณเคยได้ยินเสียงฝีเท้าบนหลังคาบ้านตอนกลางคืนไหมครับ เสียงนั้นมันเดินวนอยู่ตรงจุดเดิมทุกคืน เหมือนกับว่ามันรู้ว่าคุณนอนอยู่ตรงไหน แต่มันไม่น่าจะมีใครอยู่บนนั้น เพราะบ้านหลังนี้ไม่มีใครปีนขึ้นไปได้เลย นี่คือช่องคืนนี้มีเรื่องเล่า และนี่คือเรื่องของเสียงเดินบนหลังคาในบ้านที่ไม่มีทางขึ้นไปได้ ผมซื้อบ้านหลังนี้เมื่อ2 ปีก่อน มันเป็นบ้านไม้หลังเล็กอยู่ชานเมือง ราคาถูกกว่าที่คิดมาก เจ้าของเดิมเป็นชายสูงอายุ อยู่คนเดียวมาตลอด ไม่มีครอบครัว ไม่มีญาติ เขาเสียชีวิตอยู่ในบ้าน โดยไม่มีใครรู้ จนเพื่อนบ้านได้กลิ่นแล้วแจ้งตำรวจ นั่นคือเรื่องราวที่นายหน้าบอกกับผม ตอนนั้นผมไม่รู้สึกอะไร แค่คิดว่าเป็นโอกาสดี บ้านเงียบ พื้นที่เยอะ ราคาถูก แต่มันมีอย่างหนึ่งที่ผมสังเกตตั้งแต่วันแรก หลังคาบ้านไม่มีทางขึ้น ไม่มีฝ้าให้ปีน ไม่มีบันได ไม่มีรูช่อง service ใด ๆ เลย เรียบสนิทเหมือนปิดตายไว้ คืนแรกที่ผมย้ายเข้า ทุกอย่างก็ดูปกติดี จนเวลาประมาณตี 1ผมได้ยินเสียง มันเหมือนฝีเท้า เดินช้าๆอยู่บนหลังคา ทีละก้าว กึก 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 ตอนแรกผมคิดว่าเป็นเสียงแมว แต่มันหนักเกินไป ไม่ใช่เสียงกระโดดหรือวิ่ง มันคือการเดินจริงๆ เดินวนอยู่ตรงตำแหน่งเดียวเหนือหัวผม วนซ้ำอยู่อย่างนั้นเกือบ 5 นาที แล้วก็เงียบลง ผมเดินออกไปนอกบ้านทันที ไม่มีใครอยู่ข้างนอก ไม่มีเงา ไม่มีแมว ไม่มีอะไรเลย วันรุ่งขึ้น ผมลองถามคุณลุงข้างบ้าน เขายืนเงียบไปสักพัก แล้วพูดเสียงเบา ได้ยินแล้วสินะ ผมงง หมายความว่ายังไงครับ ลุงหันมามองตาผม แล้วพูดว่า เจ้าของเดิม เขาเคยบอกว่าได้ยินเสียงเดินบนหลังคาทุกคืน เขาพยายามหาต้นตอ แต่ไม่มีทางขึ้นไปได้ เลยไม่รู้สักทีว่ามันคืออะไร จนวันหนึ่ง เขาเริ่มพูดคนเดียว เริ่มเดินไปยืนใต้หลังคา แล้วเงยหน้าคุยกับอะไรบางอย่างที่ไม่มีใครเห็น แล้วไม่นานเขาก็เสียชีวิตในบ้านหลังนี้แหละ คืนนั้นผมรอเสียงนั้นอีกครั้ง แต่กลับไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย เงียบสนิทจนผิดสังเกต ผมนอนไม่หลับเลยเดินไปเปิดหน้าต่างบานเล็กบนเพดานดู พระจันทร์ส่องลงมาตรงหลังคาพอดี และผมก็เห็น เงา เงาคน ยืนอยู่บนนั้น แต่ไม่มีรูปร่างชัดเจน แค่อยู่ นิ่ง ๆ ไม่ขยับ ไม่เดิน ผมหลับตาแน่นแล้วปิดหน้าต่างลง พอหันกลับมา ผมได้ยินเสียงฝีเท้าเดินกลับจากหลังคา และกลับเข้ามาในบ้าน หลังจากคืนนั้น ผมฝันซ้ำๆทุกคืน ในฝันผมนอนอยู่บนเตียงตัวเดิม และได้ยินเสียงเดินอยู่บนนั้นเหมือนเดิม แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปคือ ผมฝันว่าหลังคาเปิดได้ มีช่องอยู่เหนือหัว และผมค่อยๆลุกขึ้นไปเปิดมัน ในฝันผมเห็นตาคู่หนึ่งส่องมาจากความมืดของหลังคา ไม่เห็นหน้า ไม่เห็นใคร แค่ตาจ้องตรงลงมา ไม่กระพริบ ผมสะดุ้งตื่นพร้อมเหงื่อท่วมทั้งตัว แต่สิ่งที่น่ากลัวกว่านั้นคือ มีรอยเท้าเปียกน้ำอยู่ตรงกลางห้อง ใต้จุดที่ผมฝันว่ามีคนอยู่บนนั้น หลังจากเจอรอยเท้าเปียกในห้อง ผมเริ่มไม่มั่นใจว่าควรอยู่บ้านนี้ต่อดีไหม ผมพยายามหาเบาะแสเกี่ยวกับเจ้าของบ้านคนก่อน ค้นจนไปเจอกล่องไม้เก่าใต้ตู้ ข้างในมีรูปถ่ายเก่าเป็นขาวดำหลายใบ หนึ่งในนั้นคือภาพชายแก่กับผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่หน้าบ้าน ชายคนนั้นน่าจะเป็นเจ้าของคนก่อน ส่วนผู้หญิงคนนั้น ผมไม่เคยเห็นเธอมาก่อน ใบหน้าเธอซีด ไม่มีรอยยิ้ม แต่นั่นยังไม่ใช่ส่วนที่ทำให้ผมขนลุกที่สุด สิ่งที่ทำให้ผมแทบหยุดหายใจคือ ในภาพมีเงาอยู่บนนั้นด้วย ยืนอยู่บนหลังคา ตรงกลางระหว่างทั้งสองคน ทั้งที่ตอนถ่ายภาพมันควรจะเป็นกลางวัน วันหนึ่งมีคนมาเคาะประตูบ้าน หญิงชราท่าทางมอมแมมคนหนึ่ง เธอพูดเสียงสั่นว่า คุณอยู่ในบ้านหลังนี้หรอ ผมพยักหน้า เธอสั่นนิดๆ แล้วพูดเบาๆ คุณเห็นมันหรือยัง ผมไม่ตอบ แต่สีหน้าผมน่าจะบอกได้หมดแล้ว เธอพูดต่อ สมัยฉันยังสาว ฉันเคยอยู่ละแวกนี้ หลังคาหลังนั้นไม่มีใครขึ้นไป แต่ทุกคนรู้ว่ามีบางอย่างอยู่ข้างบน บางอย่างที่ไม่ชอบให้ใครขึ้นไปยุ่ง คนก่อนหน้าคุณเขาเอาเก้าอี้ปีนดู หลังจากวันนั้นเขาก็ไม่เคยลงมาจริงๆ อีกเลย แล้วเธอก็หันหลังเดินจากไป โดยไม่แม้จะบอกชื่อ หลายวันหลังจากนั้นไม่มีเสียงฝีเท้าอีกเลย ผมควรจะโล่งใจใช่ไหม แต่เปล่าเลย เพราะความเงียบที่ผิดปกติมันน่ากลัวยิ่งกว่า คืนหนึ่งผมได้ยินเสียงเหมือนหายใจเหนือหัวผม ไม่ใช่เสียงเดิน แต่เป็นเสียงหายใจใกล้ๆ เหมือนมีใครยืนก้มหน้า หายใจรดหลังคาอยู่ตลอดเวลา ผมปิดไฟทุกดวง นอน